สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 133 คลิปนี้ขอนำเสนอเพชรทนง บัญชาเมฆปะทะกับบูเรโบซายิลมาสก่อนอื่นเราขอขอบคุณสำหรับ FC และผู้ติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรามุ่งไปสู่ที่ 1 ล้านยอด sub แต่ยังขาดอยู่ 970,000 กว่าๆเท่านั้นเองชาตินี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพื่อบ่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฟ้อยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสลาลา โอปติโท มาแบบเท่เลยเต็มยศเลยใส่ชุดมาปันท่านสุลต่านพุละเมเอาว่ากันไปนี่คือศึกคุนลุนไฟรายการชิงแชมป์โลกคนนี้รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศจีนเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2559 กติกาคิกบ็อกซิ่ง 3 ยกยกละ 3 นาทีพัก 1 นาทีตัวในพิกัด 66 กิโลกรัมก็ห้ามใส่ศอกห้ามกอดข้อตีเขาอีกคือเก่า โอ้ยมีสัมมาคารวะที่พอห้ามใส่ศอกเข้าใจบ่ห้าม โมงกัน ไปเข้ามุมโลด ว่าจะได้พร้อมเนาะกรรมการทั้ง 3-4 ท่านเอาพร้อมแล้วว่าจะไหนนักมวยพร้อมกับซอกการสัว
世界冠军赛1/4决赛的第三场比赛，蓝方
เอา โอ้ยจะมัน นั่นเนาะ
是来自荷兰的布雷，红方是帕切特龙。
คนขี่ทัง <laughs> ป่ะโต
当中布雷这样出腿，
คนธรรมดาเลย เพชรทนงเนี่ยก็บ่แม่นธรรมดา
这在我们中国
ว่าจังไหนเยาะๆตัว
上来就一个下马威啊！
บูเรโบซ่า
从战绩上来说，
คนนี้บ่ธรรมดาอีหลีเคยเอาชนะ
是布雷很
ลีอองปินโตมาแล้วดิ
搏击的比赛，而
นี่
啊，对，
那个帕西特隆打
โอ้ยเฮ้อ
对。
โอ้ยสิงเข้าบินไหม
懂得
บินมาจากตุรกีพุ่นเลยไหม
比赛
对，他们
ว่าจังไหน
啊，基本上一周都可以打一次了。
เพชรทนงชาวอุดรสันตัว
岁将近30岁的老
อุดรจอนสิแลนด์นี่ไหมว่าจังไหน
在200场以上
อุดรธานีโอ้ยจะสว่างสัน
都
<laughs> เอาเนาะๆเบิ่ง
布雷
อันนั้นกันอยู่เนาะวาดโวส่งกันอยู่เฮ้อปั้มบ่
淘汰了
สิมวยปั้มขึ้นเข้าไปแท็กนี่ไหม
金钟秀，
เฮ้ย
因为双方在
กรรมการไหม
拼打的过程当中
มาคือลุงคนนั้นแท้
打了血口，所以判定了 TKO 获胜。
ลุงคนนี้นะ
对，因为一般来说
ลุงตูเฮานี่ไหม
伤口过大，虽然你在那个平时不占优，但对继续打下去的话，
บ่น้องชายบ่นี่หาจอบพิเศษนี่ <laughs> เอา นั่นจัดเข้าไป
有隐患，所以说这种其实也是保护。
บูเรอาจเข้าไปแล้วว่าจังไหนมีความเร็ว สมควรแต่ว่าก็ต้องเจอเขา
内围的西装太过
กอดข้อตีเขากับว่าได้เนาะ
看得出来，跟之前我们的
ตีได้อยู่แต่ห้ามกอด พูดอะไรเขาจึงได้โยนโอ้1-2เข้าไปเราโดนเตะสกัดเข้าไปอีกทีนึงพูดอะไรโยนเข้าร้อยมาอีกแล้วมันสั่งเป็นแต่ที่เนี่ย
会不会有减震的作用？
对，因为
ว่าจังไหน
瞄不准那个下巴。
ถีบสกัดมันตัว
对，会打空。
โอ้มุมกล้องมันยังสวยเลยเอา
哎，现在
ว่าจะขัดขาอยู่บ่
比赛事的交流啊，越来越
เอาลงจัดการเลยแยกได้เจ้า <laughs> อยู่งางได้ลุง
选手会用
โอ้ยหน้าตาคล้ายๆกันได้นี่ไหม หุ่นก็ได้เลยเนี่ยเอ้ยโยนเข้าเงาอีกแล้ว บูเร
来说，最
โบซ่า
突出的就是拳法了，因为他跟你
对，
ยังเสียบเข้าจักหน่อยแน่ โอ้เข้าว่าแทงโดนลูกถีบเร็วเนาะเท่าพญายบูเร่นี่ไหม
这种
โอ้ยมักตะหนวดเพิ่นนี่แหล้ว เข้าไหม
感觉布雷的
คือมากองเอาเหยาะอยู่ข้างดี
对他好像
一开
วัดจังได
对，感觉重心
เหยาะเข้าไปวัดระยะบ่ โดนถีบสกัดแล้วก็เตะสกัดอีกเย็บซ้ายขวาเตะขวาเข้าไป
不应该。
เตะกินเปล่าสันตัวพลาดบ่ได้เสียบเข้าแม่โอ้ยขึ้นแท็กปันมวยปั๊มมาเนี่ยเจ้าเอา อย่าโค้มกันหลายสูอายเขาเนี่ยปะนะ <laughs>
直接进入地面了。
ว่าจะได้ระวัดระยะด้วยขา เสียบวะเสียบวะว่าเสียบเขาเสียบก่อนนั่นเสียบขึ้น ล็อกข้อเอาขี้เต้าใส่เหม็นปัญญัง
高尔夫人
โอ้ยจะล็อกจะเหตุผิดกติกาทีบ ก่อนส่วนตัวบูเรโดนเตะขาเข้าไปเอาเมดยกพอดี
过来，然后一腿又
โอ้ยเข้าไหม
正蹬腿的时候
คือเอาไว้จังสี่หัวบัดบ่เอาไว้เนาะ
对手倒了。中扫腿和
ผู้หนาภาพสโลโมชั่นโอ้ยกลางหลังตับไตใส่พุ่งอยู่ใส่แล้วบัดนี้
可能那个
โอ้เข้าโดนนี่เนี่ย
我只是试探一下，
โอ้ยนั่นเห็นบ่ม่อนยันหลักอันนี้ม่อนยันบูเร นงซาเพชรทนงเยินหุ้ยแม่นหยังเนาะบัดนี้ นี่ล่ะโอ้ยกินข้าวกินน้ำบ่เนาะมันคือจอยแท้เนาะนี่ มันมีฝรั่งนำเอาลง <laughs> โอ้ยหน้าตาคืออยู่ เอาจัดไปยกที่สองสันตัว ยกที่สองเข้ามาสเต้บัดนี้ว่าจังได
拳法呀，他一次发力之后很难收回来。
โอ้โหผู้ใดด้วยความเร็ว1 2 1 2ก็เตะพร้อม1 2 1 2แต่ว่าน้ำหนักของเฮานี่สิดีก็มันน่ะไปเบิ่งลักษณะการยืนมวยมันนี่ เพชรนั่นเห็นบ่หักเหลี่ยมโอ้ยเพชรทนงมันธรรมดาเด้ดีกรีในแชมป์โลก มวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่ง6สมัยพุ่นน่ะ มีเข็มขัดหน่อยเข็มขัดใหญ่ร่วมกันประมาณ16เซนปาดที่โธธรรมดาที่ใดเนี่ยเพชรทนงเรานี่ วัดยังได้สั่นนะตัวเสียบ
力量还在那个
เสียบว่า1 2เข้าไป โดนเข้าก้อนจ้อยยังโอ้ยหักเหลี่ยม โอ้ยเหลี่ยมมวยไทยยังมาใส่ได้อยู่เนาะ ดีว่าเขาบ่ห้ามนั่น กอดข้อได้ก็ตีเขาน้อยหนึ่งบ่ได้กอดนะครับนี่ โอ้ยก็สิหมดแห้ง
稍微有一点点。
ย่อลงไปก็ ล่มปองงองก็ล่มง่ายปานนั้นเด้ ตีเขาสักจักหน่อยนั่นน่ะ จักหน่อยนะ นั่น ฮะ เตือนเอาว่ากอดข้อพะนะภาษาเอามือพาดบ่าซื่อๆก็ได้ เตือนหนึ่งครั้งแล้วมึงจะเฮ็ดอีกเด้อ หักคะแนนเด้ว่าซั่นอันนี้ก็เข้าใจเด้อ ระวังหัว โอ้ว่าจังได อย่าได้โอ้แลกเตะคนละชึกสองชึก วางไดดีขึ้นไป แง่ออก ยิงก็เตะต่อสันตัวเตะขึ้นเตะอีกเอาโต้กันไปโต้กันมาขึ้นอย่าหนีเด้อ พอหนีไหนเตะเอาเตะเอาหัวส้นเอายังแล้วแลนเข้าปันงัวกระทิ่งแม่ มาสั่งเป็นแท้ โดนปั๊มลงสันตัวนั่นเอาหัวเขามาก่อนที่ไหนมาสั่งเป็นแต่ระวังเด้อหัวนั่นน่ะ โดนเตะสกัดก่อนทีบนั่นเห็นบ่บอกได้ใส่ง่ายฮะ ว่าจังได เกิดยังขึ้นโดนถีบได้จุกบ่ เนื้อหัวส้น เตะตัว ยา เหาะเข้าไป เอา เฮ้ยแตกแล้วนั่นเห็นบ่บัดนี้ โอ้ก็สิแม่นหัวส้นนั่นตัวเห็นเอานั่น คือลุกเร็วสุดตัวเนี่ยเห็นบ่โอ้บังเพิ่นแล่นใส่ เอาหัวแล่นไปนำแหมนั่น โอ้เลือดแหม บ่อนติดหมัดนะครับเด้อนี่หัวว่าแล้วว่านั่น หัวนิ่งๆซะหรอ สิซิด เตะสกัดเตะสกัดอีกทั่วนึงเตะสกัดอีกทีนึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเสียบเข้าไปอีกสันตัว เงียบเตะซ้ายอีกทีนึง มุ้ยไส้นี่ล่ะอ๋อลืมบอกตัวละเพชรนงสีใด <laughs> สีทองทองนี่ล่ะกางเกง อมทองทองนี่ล่ะ <laughs> ก็สิบ่บอกหรอกเนาะ บูเร่กางเกงแดงๆนั่นน่ะออกแดงๆเมื่อยกที่สอง โอ้นั่นเลือดไผนั่นน่ะเลือดเพชรทนงสันตัว อันนี้สโลโมชั่นเตหักเหลี่ยม วางได้พลิกเข้าไปอีกกองก้นกอดจอด เฮ็ดขวาเข้าไป เตะซ้ายเตะขวาไปน้ำเอาแงะแงะแงะเข้ามุม เสียดลงอีกกองอ้อยอ น้ำบ่โอ้ยอีหลา <laughs> จะไม่จอยเนาะไอ้ผู้ใดเลี้ยงน้อยนี่เอาลงจัดการให้เด็ก นักมวยชกกันต่อเอา ดึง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  ดึงดึงบ่เสียบบ่เข้า กอดนั่นบ่กอดบ่ได้เนาะเตะ เตะต่อสันตัว คือแล่นไวแท้ เข้าเร็วออกเร็วแต่น้ำหนัก เขาเรียกว่าเอา เอาวาดเอาทรงซื่อๆนะ ออกดูแต่ว่าน้ำหนักอยู่กับเพชรทนงเฮาซั่นว่า นี่เห็นบ่ เออล้มบ่ <laughs> หันหลังให้ปันไก่เนาะ <laughs> ไก่ตีกันหันหลังให้ก็ได้แล่นเล่นเนาะ เอาหัวซุกใต้ปีก โอ้บาดนี่ เห็นเลยกรรมการต่อหน้ากรรมการเลยพุ้นน่ะ
撞开一个新的伤口是
เลือดตัวนั้นน่ะ
雷公下面眼睑上方。
ขอเวลานอกกันหน่อย เอากรรมการอยู่ไสขึ้นมาเบิ่งแหน่ ให้ไวให้ไวเลือดออกหลายแล้วเร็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 วพุ้นน่ะมาสองคนผู้นี้แพทย์ประจำสนามคือบ่ ว่าจังไดเข้ามุมมาไม่ คือถอดฟันยาง
我们的赛事总监
ก็แสดงว่ายุติการชกซั่นตัวบัดนี้เฮ็ดจังได
天哪，历史难道是这么的相像吗？
การยุติการชกก็มีอย่างเดียวคือการตัด
天哪，再度重演。
สินโดยการตัดสินทางเทคนิควันเถาะ TKO ทางเทคนิคตัวคันยุติ ผู้ใดสิได้เป็น TKO ผู้ใดสิได้เป็น TKO โอ้ยแตกเลยนี่ผู้ใด เฮ็ดจังไดบัดนี้ เอา โอ้ ใส่ปันแค้นทะลุบ่โลดบัดนี้ <laughs> ใส่หัว โอ้ยหมวก โอ้โอ้โอ้ หัวคนนะครับไม่ใช่แคนตาลูปนั่นชนะแล้วเบ้ยมาเนี่ย TKO การตัดสินแบบเทคนิควันเถอะ ขอขอบคุณสำหรับคำปอย100เรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย